ครับ
ช่องไหนจ๊ะ
อ๋อมีนี่อยู่อะไรนะ อะไรนะบิ๊กอะไรสักอย่างอ่ะ
พี่แอ๊ดพาไปชม
แอดพาไปชม
พิมพ์ไปเลยบิ๊กแอ๊ดพาไปชมปุ๊บกดไปที่วิดีโอเต็มไปหมดเลยรุ่นนี้
สนุกครับ
สนุกใช่ไหม
ครับผม
มันเลยครับ
รู้สึกยังไงกับพิธีแบบนี้เคยเจอที่ไหนเปล่า
ไม่เคยเจอครับครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลยนะมาจากที่ไหนครับผม
มาจากสมุทรสาครครับ
สมุทรสาครอ๋อ
ที่เนี่ยแหละครับ
เนี่ยครับ
บ้านเรานี่เอง
บ้านเรานี่เอง มีอะไรจะพูดกับเพื่อนๆไหม
อยากชวนเข้ามาเที่ยว
ไหน แจ๋วเลย
นี่
งานพวกนี้ด้วยกันครับ
ครับ
คือมันหาได้ยากแล้ว ต่อไปไม่รู้มันจะมีอีกหรือเปล่าก็ชวนกันมาแล้วกันครับ
เป็นวัยรุ่นที่มีสาระจริงๆนะเออ
แล้วตะกรุดมาด้วยนะ
มาเสี่ยงตะกรุดกันเอา
ตะกรุดเหรอเจอยัง
เดี๋ยวแล้วครับ
โชว์ของ
แจ๋วเลย
โชว์ของนี่หน่อย
โชว์ของหน่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย พี่ยังไม่ได้เลย
เอ๊ะตัวเอง ปีแรกครั้งแรกอันแรกด้วย
เออ
เก็บไว้เดี๋ยวเราไปดูกล้องตัวเราเอง เฮ้ย
ดีดี
หาไม่เจอว่ะ
ไม่ให้มือมันลื่นไง
ร้อนไหมร้อนไหมตอนนี้ยังร้อนอยู่ไหม
ไม่ร้อนครับ ถ้าเกิดมือพองมานวดอันนี้หายหมดเลย
อ๋อ เคยทำไหมครับเคยมาทำไหม
มาครับปีที่แล้วทำก็เลยมาทำอีก
นี่ครับ
ครับผม
ได้แล้วหนึ่งงาน
ชูไว้ชูไว้ ชูไว้หน่อยชูไว้อีกที
อยากให้มาช่วยกันหาครับเป็นของดีจริงๆ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ